คุณเคยได้ยินจากคนรอบข้างไหมครับว่าลงทุนตกแต่งบ้านไปเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ออกมาเนี่ยไม่ได้ดั่งใจแล้วก็ไม่ได้อย่างที่ฝันไว้แล้วก็อยากกลับไปแก้ใหม่ จากงานวิจัยของ Harvard Joint Center for Housing Study นะครับบอกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเจ้าของบ้านที่ลงทุนรีโนเวทเองนะครับหรือไม่ก็จ้างช่างโดยตรงเนี่ยจะรู้สึกเสียดายเงินมากนะครับเพราะบ้านออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้เข้ากันแล้วก็ไม่ได้ตอบโจทย์ความต้องการของตัวเองสักเท่าไหร่นะครับส่วน environmental psychology นะครับพบว่าบ้านที่ไม่ได้สะท้อนตัวตนของผู้อยู่อาศัยเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพจิตนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเครียดสะสมแม้จะตกแต่งบ้านหรูแค่ไหนก็ตามนะครับส่วน Design and Economic Study ของ Cornell University นะครับเพราะว่าการลงทุนในวัสดุที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็การออกแบบที่วางแผนไว้ล่วงหน้าเนี่ยจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงในระยะยาวมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ถ้าไม่อยากเสียดายทั้งเงินเวลาโดยเฉพาะความรู้สึกนะครับเราต้องมีความชัดเจนในความต้องการของเรามาเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับว่าอะไรใช่อะไรไม่ใช่อะไรชอบอะไรไม่ชอบอาจจะใช้ design brief ที่ลึกกว่าปกตินิดนึงนะครับเช่นความสัมพันธ์ที่อยู่ในบ้านนะครับหรือแม้กระทั่ง Lifestyle ของทุกๆคนภายในบ้านเนี่ยไม่ใช่ไปเลือก reference ที่รูปสวยหรือรูปที่เราชอบอย่างเดียวนะครับแต่ควรจะเป็น Design ที่ทำให้เราอยากอยู่อยากใช้งานจริงๆวางแผนฟังก์ชันระยะยาวนะครับแล้วก็เลือกวัสดุที่มีคุณภาพแล้วก็ยั่งยืนด้วยและที่สำคัญนะครับเลือกนักออกแบบที่รับฟังแล้วก็เข้าใจในความต้องการของเราในเชิงลึกและถ้ายิ่งเป็นนักออกแบบที่มีประสบการณ์นะครับเชี่ยวชาญทางด้านการทำบ้านมาโดยตรงเนี่ยเขาจะช่วยลดการลองผิดลองถูกและที่สำคัญนะครับเขาก็ยังช่วยสร้างคุณภาพชีวิตของเราที่ดีกว่านะครับทางด้านอารมณ์ความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้วก็สุขภาพด้วยครับพนักออกแบบภายในบ้านโดยตรงเนี่ยเขาจะคิดเติมเต็มให้ครบทั้งด้าน emotion ฟังก์ชันแล้วก็ aesthetic ด้วยครับ บ้านที่ดีไม่ใช่แค่สวยแต่ต้องออกแบบมาเพื่อเติมเต็มให้ชีวิตดีขึ้นทุกวัน